สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับเป็นถ้วยรางวัลสี่ใบจากงานประกวดพระเครื่องของสถาบันพระเครื่องไทยจัดโดยอาจารย์สุรพลสารไม้สักนะครับ ซึ่ง ประกวดพระไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับ มีคนคนหนึ่งนะครับส่งพระสี่รายห้ารายการครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ ก็ได้รางวัลมา สี่ทั้งห้ารายการทั้งห้ารายการ รางวัลที่หนึ่งสี่รายการนะครับพระชุดนี้คือพระ หลวงพระวัดพระอะไรนะ
ปิลัน
พระปิลันวัดพลับนะครับนี่นะครับ ก่อนหน้านี้ถ้าผมทำคลิปกับคนคนนี้นะครับผมว่า สองพัน ก็รู้แล้ว แต่วันนี้ไม่ใช่นะครับ สองพัน ไม่ได้นะครับเจ้าของพระบอกว่า อุตส่าห์ดันด้นจากราชบุรีออกจาก ออกจากถ้ำเลยนะครับเพราะว่าบอยบอกว่าไปตัวเมืองราชบุรีก็แทบจะหลงแล้วไม่ไปไหนแล้วนะครับงวดนี้ไปไกลหน่อยใช้บารมีของพี่ชายไปกับพี่ชายนะครับ ก็เอาพระชุดนี้เข้าประกวดเหมือนกันนะครับ ก็ค่าเข้าประกวดบอยบอกว่า ขอขึ้นราคาพระจาก สองสามพัน เป็น ห้าพัน เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับดูที่ว่าการตัดสินของกรรมการนั้นจะเด็ดขาดขนาดไหนว่าตัดสินพระแล้ว ราคาพระจะแพงขึ้นไหม เพราะว่าก่อนหน้านี้บอยกับผมนะครับทำคลิปบอยก็จะบอกว่า พี่เอามันห้าพันสามพันพอสองพันพอ ข่าวนี้ บอยบอกกับผมตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ไม่พอแล้ว มันต้องเสียค่ากรรมการองค์ละหกร้อย ตรวจพระองค์เดียวนะครับมีผลต่อทั้งองค์เลย <laughs> มีต่อทุกองค์เลยนะครับ คือบอย บอยกับผมก็จะทำคลิปผมก็จะช่วยทำคลิปคนขายเอ้ยบอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนขายไม่เป็น บอยในวงการพระเครื่องที่ผมรู้จักเนี่ยมีอยู่สามบอย แต่บอยที่ โง่ที่สุดในวงการพระแล้วกัน <laughs> เอาไหมใช่ไหม
ครับ
<laughs> ไม่รู้เรื่องที่สุดเลยถ้าจัดอันดับนี้ตกตกห้องเลย
ตกแน่นอน
บอยภูมินเล่นพระแบบคนไม่เล่นพระ
ครับ
ขายเล่นพระไม่เป็นบอยหลังจากผมลงคลิปพระแรกเล่ามีคนฮือฮาเหรอ
อ่าก็ก็มีบ้างนะ
อ่า
แต่ก็ไม่เท่าไหร่
อ่า
แต่คือว่าเอาแบบว่าเป็นคำๆกันไป
เป็นคำๆกันไป
อ่าครับ เพราะเราก็ไม่ต้องถือสาเขาอยู่แล้ว เพราะว่าเราได้มาแบบนั้นเราก็ต้องพูดแบบนั้นใช่ไหมล่ะ
วันก่อนผมเขาไปซื้อฝิ่นได้พระมา คือวงการพระเครื่องนะครับไปซื้ออีกอย่างหนึ่งได้พระมาหลายคนนะครับอย่างกับไอ้ไอ้นโมพระแลกโอ่ง
หนัก ครับ
ใครจะคิดได้ได้นะครับพระแลกโอ่งมันต้องมีพระแลกมะพร้าวพระแลกเกลือผมว่ามันต้องมีนะ อาจารย์อาบอย พระชุดนี้เนี่ยคิดยังไงถึงไปส่ง
ก็ทีแรกว่า ชวนกันไปยายก็ชวนไปว่าไปเถอะไป ไปเป็นเพื่อนกัน
อ่า
ว่าไปว่าส่งกันไม่ต้องกี่องค์หรอกเอาแค่น้อยๆพอ
อ่า
แต่ยายเขาส่งไปร้อยร้อยนิดๆอ่า
อ่าร้อยนิดๆร้อยร้อยสามร้อยสี่องค์
อ่าผมก็เลยเอาพระชุดเนี้ยชุดเนี้ยไปห้าองค์เอายางละพิมพ์พิมพ์พิมพ์ไป
อ่า อย่างละองค์เลย
อ่าเอายางละองค์ไปเลย
ไม่ได้มีความหวัง
ไม่มีความฟังไม่มีความว่าง
ว่าจะติด
ไม่ได้ก้าวไม่ได้ก้าวไปประกวดด้วย
พกไปเฉย
อ่าพกไปเฉยทีนี้พอทำไมมายายว่า อ่ะ ไปเอาไปประกวดเลยไหนๆก็มาแล้วเอาไปคำๆมันไป
ๆอ่า อ่า
อ่าเราก็เราก็ไม่คิดอะไรมากมายก็ไหนๆก็มาเราก็ประกวดสักหน่อย
อ่า
เดี๋ยวพอนั้นมันจะได้ฮือฮากันมั่งว่าเออพระเราก็มีดีนะครับไม่ใช่ว่าจะตัวดูเก๊เก๊อย่างเดียว
ไม่ไม่ใช่ว่าจะปรามาสปรามาสว่าเก๋เก๋เก๋ตั้งแต่ไม่ได้ดูคลิป
ครับ
อ่า
ก็เลยอืมตัดสินใจประกวดไปเลยห้าองค์
เฮ้ยนี่เป็นครั้งเป็นครั้งแรกที่ไปประกวดพระ
ครั้งแรกครับ
เอ้ยกรุงเทพไม่ได้ไปนานนะ
ผมไปล่าสุดที่ว่าเมื่อก่อนนี่ไป มันก็นาน
ยังไม่มียังไม่มีรถไฟฟ้า
ครับ แต่ตอนนี้ผมไปเมื่อวานนี้งงเลย
<laughs> อ่า
มาจากไงรถไฟฟ้าอยู่ข้างบนไปแล้ว
อ่าไม่ได้มาไม่ได้ไปกรุงเทพเดี๋ยวเดียว
เพราะว่า ไม่ได้โอ้โหไม่ได้ไปนานเลยแหละ
<laughs> ไปประกวดพระ
ไปประกวดพระ
เอ้ยรู้จักพอคนเยอะขนาดนั้นรู้สึกไงโอ้ทำไมคนเล่นพระกันเยอะขนาดนี้
อ่าเราก็บอกว่าเขาเขาก็มีความหวังว่าเออพระเขาก็แท้นะไม่ได้ตีว่ากะเอ้ย
อ่า
พวกมึงพระปลอมไปเอาพระปลอมมาประกวดอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ
ครับ
ไอการที่พระจะเก๊พระปลอมเนี่ยเออมันเป็นที่คนนะครับว่าคนการันตีกันเอง กลัวอาจจะไม่ได้ขายพระเขาได้แต่เขาไปเอาพระคนอื่นมาแล้วก็มาประกวดแต่ทีนี้ว่าติดติดรางวัล อ่าคราวนี้เขาติดรางวัลเขาก็ชื่นใจแล้วดีว่าเข้าไปเดินไปป้าเอ้ยไปให้คนนู้นดูคนนี้ดูเฮ้ยพระมึงปลอมพระมึงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อยู่มาตรงนี้ตรงนี้นี่
ก็ตัดสินใจส่งประกวด
อ่าเขาต้องตัดสินใจส่งประกวดทุกคนแหละ
บอยที่ส่งประกวดนี่คิดว่าจะติดไหมหรือโดนตีโดนโดนตีเกตั้งแต่ไกล คิดไหม
ผมคิดว่ามันคง ไม่เป็นไรไหนก็ไปแล้วเราก็ตามน้ำไป
อ่า อ่า
ติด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 ก็ดีไม่ติดก็ช่าง
อ่า
ผมไม่เคยคิดเลยว่าจะติดไม่ติด
อ่า
คือว่าพระมันมีที่มาที่ไปแล้วว่าเราเราได้มาจากไหน
ครับ
อ่าเราก็เลยเฉย
ครับ เลยเขียนส่งไป
ๆอ่าก็เลยเขียนส่งไปห้าองค์เลย
ทั้งห้าองค์เลย ไหนๆมาแล้ววัดดวงกันเลยห้าองค์
อ่าวัดไปเลย
คิดว่าจะติดสักหนึ่งคือว่าติดที่สองก็ยังดี
ผมไม่เคยคิดเลยว่าจะติดนะ
อ่า
แบบว่าเออให้มันมีตัวเลขสักสามสักสองอยู่หน้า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 กล้องอย่างเงี้ย
อ่าให้มีสัก
เออให้มีสามมีสองหรือมีสี่มีห้า
ก็ยังดี
ได้หมดไอ้ยังดีแต่ทีนี้พอเรามาดูปุ๊บตอนกรรมการ
อ่า
เรียกรับพระคืน
อ่า
มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะดิ มันมีสององค์เดียว ผมก็อยากจะรู้ว่าองค์ที่ว่าองค์ที่หนึ่งสวยกว่านี้
มันองค์ไหน
อยู่ตรงไหน <laughs> ผมอยากรู้แค่นี้แหละ
เอ้ย ผมก็อยากไอคนที่ได้ที่สองขององค์เนี้ย
ครับ
มันก็อยากจะเห็นของบอยเหมือนกันว่าเฮ้ยองค์ที่หนึ่งมันเจ๋งตรงไหน
ผมก็ยังคิดว่าองค์ที่เรา
บอยบอยถ้ามาออกคลิปผมมาเปิดพระแพงที่สุดองค์อะไร
เอ่อสองพันสามพัน
สองพันสามพันหรูแล้ว
ครับ
เดี๋ยวนี้อันนี้ต้องขอสักห้ามาห้าพัน
อ่านี่ก็ต้องมันก็แล้วแต่นะถ้าลองอาจจะรักรักองค์พี่ ถ้ารักองค์พี่ก็ประมาณหมื่นหนึ่ง
เฮ้ย
รักองค์พี่นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้ที่ติดรางวัลนี้หมื่นหนึ่งเลย
ครับ
เฮ้ย
มันมีใบไงเดี๋ยวมีใบมาด้วยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้ไอ้จากองค์ละสองพันติดรางวัลปุ๊บ ขอสักหมื่นหนึ่งแล้วกัน
อ่าขอหมื่นหนึ่งเลยแล้วมีใบมาด้วย
มีใบประกอบใบรับรองมาด้วย
อ่ามีใบรับรองมาด้วยครับ เดี๋ยวส่งมาแน่นอนไม่ส่งมาเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ไปเอาเอง
อ่า ไอ้พวกไม่ติดรางวัลก็พลอยขึ้นไปด้วย ใช่ไหม
ไอ้พวกมันตีรางวัลก็ แล้วแต่สภาพแบบว่าเอ่อ พับสภาพกลางสภาพน้อง เหมือนว่าองค์นี้เป็นพี่และองค์น้องแล้วก็เราองค์น้องก็ราคาต้อง drop ไปลงไปเรื่อย
แต่ไม่ต่ำกว่าห้าไม่ต่ำกว่าห้าพัน
ๆครับ เราก็จะ drop ไปแค่นี้
เริ่มเริ่มมีหัวการค้าแล้วดิ <laughs> ฮะพอพอติดรางวัลแล้วพรรคพวกมาขอเยอะไหมมาขอต่อไปเยอะไหม
ก็ เมื่อกี้ก็มานะมามามาเจ้าหนึ่งกลับไปแล้ว
อ่า เขาซื้อไปโหลนึงเลยเหรอ
เขามาทำก็ซื้อไปเยอะก็ซื้อไปไม่กี่องค์หรอกก็
โหลนึงผมได้ยิน
ก็ประมาณนั้นนะ
อ่า เงินสดใช่ไหม
เงินสดครับโอนมา
โอ้โห เนี่ยขายพระแบบคนไม่เป็นพระเฮ้ยบอยเคยคิดไหมว่าจะอยู่มาอยู่ในอาชีพนี้คือไม่ คิดไม่ถึงเลย
ผมไม่เคยคิดว่าจะมาอยู่ในนี้พอ พอเรามาอยู่เนี่ยเรากล่าวว่าดั้งเดิมผมไม่อยากจะเอาออกออกจากงานหรอกแต่ทีนี้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ค่อยมีคนช่วยไอ้
พี่ชาย
พี่ชายก็เลยตัดสินใจต้องออกมา
มาช่วยแบกคงแบกของใช้แรงงานทั่วไป
ครับ
ตอนเฮ้ยตอนนี้อาจจะเป็นเสียบอยแล้วก็ได้ดิ
ก็เลยมาช่วย ไม่ไม่ใช่หรอกครับก็คือว่า
คุยเรื่องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพักคุยเรื่องพระก่อนพระชุดนี้ก็ได้มาจากที่ไหน
เอ่อนี่ผมได้มาจากอยุธยา
เฮ้ยอยุธยายังไม่หมดหรอ
ก็ยังอยู่ในเก๊ยังมีอีก
ยังมีอีก คือผมจะทำคลิปบ่อยอาทิตย์เดือนละครั้งหรือสองครั้งนะครับก็ทำได้อีกหลายปี
ครับก็พอก็พอได้เดือนเดือนละสองคลิปคลิปสองคลิปได้
อ่า
เพราะว่าเราต้องบอกที่ว่าจะออกมาทำคลิปเนี่ย ผมต้องดูก่อนว่าพระเนี่ยเขาเรียกพระอะไร
<laughs> เพราะไม่รู้ฮะ
เพราะไม่รู้เราต้องมา search Google แบบที่ผมทำทุกทุกวันว่าถ่ายถ่ายรูปปุ๊บแล้วก็มันจะขึ้นว่าเออเขาเรียกว่าอ่านี่เป็นปิลันนะเป็นพิมพ์ไหนเรายังศึกษาไปเรื่อยๆอยู่ เพราะว่าเรายังไม่เก่งถึงขนาดว่าเอ้ยนี่ต้องเป็นอย่างนี้เนื้อต้องเป็นอย่างนี้นะโอ้โหเก่งอะไรเพราะผมไม่เป็นอย่างนั้น
ครับไม่เป็นเลย
เพราะว่าผม ผมไม่เป็นคือว่าผมต้องค่อยๆใจเข้าใจศึกษาไปเรื่อยๆ
ครับ
คือให้ให้มั่นใจแล้วในความจำเนี่ยอ่านอะไรไปต้องจำได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราจำไม่ได้จะลืมหมด
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะโมโกโก้คุยเรื่องนี้ทีเลยแต่เรื่องหนึ่งที่บอยภูมินเซียนเลย เรียกว่าเซียนเลย วัวลาน เฮ้ยมีคนมาขอ อย่างนี้นะครับมีคนมาขอวัวลานตัวเท่าไหร่
ก็ไม่กี่แสนครับ
ตัวละไม่กี่แสนซื้อมากี่แสน ซื้อมาซื้อมากี่หมื่น
เอาผม ผมซื้อมาตั้งแต่อดนมแม่มันก็สองหมื่น
แปดพันสองหมื่น
สองหมื่น
สองหมื่นถือว่าพันดีไหม
อ่า อ่าครับอยู่เลี้ยงตั้งแต่ลูกผมยังไม่เกิด
อ่า
จนลูกคนโตเกิดตอนนี้อายุเก้าขวบ
ไอ้วัวตัวนี้ยังอยู่เหรอ
อยู่ครับ
ทำไมมาอายุยืนอ่ะ
ก็เลี้ยงตั้งแต่เล็กมาจนคือว่าเหมือนว่ามันเป็นเป็น เป็นเพื่อนลูกมาเลย
อ่า
เป็นเพื่อนลูกมาตลอดก็เลยเลี้ยงจนโตเขาเอาไปแข่ง
อ่า
งัวลานเขาก็ไปด้วย กว่าจะมันมันกว่าจะมาดีหรือเขาเรียกว่าเก่ง ก้าวไฟไม่เคยแพ้
อ่า
ก้าวไฟแล้วติดๆเลยติดๆกันเลยแล้วก็หยุดโควิดมาแล้วก็มาชนะอีกสี่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนวัววัววัวนี่เขาขายเขานับเป็นไฟเหมือนกันเหรอ
อ่ามันก็เหมือน
นัด
ก็เหมือนแล้วแต่คนเรียกกัน
อ่า
เพราะเขามีประกวดไม่ไม่ใช่ประกวดมีการแข่งขันกีฬา
อันนี้อันนี้เป็นตัวตัวเต็งเลยเหรอ
เขาก็มา ไม่ใช่ตัวเต็งครับตัวเต็งมันมีเยอะโอ้มีมีมากมาย
อ่า อ่า
เราก็เลย
แต่แต่ของของบอยภูมินี้เก้าสิบกว่าไฟต์แล้วไม่เคยแพ้
เก้าไฟยังไม่แพ้
อ่าไอ้แข่งวัวลานนี่เขากินเงินกันปะ
ก็มันก็แล้วแต่นอก
นอกรอบไหม
นอกรอบแล้วแต่นอกรอบ
แต่แต่เราเป็นเจ้าของวัวนี่ได้ไหม
ถ้าเป็นเราเป็นเจ้าของงัวถ้าเกิดว่า เรารู้ว่าเออมันสู้ได้เราก็จะเล่นด้วย
อ่า ติดปลายนวม
ติดไปนวมไปด้วย
อ่า
ถ้าถ้าว่าเจอ
เขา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 เล่นหนักไหมวัวละวัวลาน
เยอะนะ เป็นเป็นแสนเป็นล้าน
ต่อต่อคู่เหรอ
ครับถ้าเจอค่ายมันอยู่ที่ค่ายถ้าค่ายดังค่ายดังเจอกันเงี้ย
อ่า ไอ้วัว วัวลานมีเหมือนเหมือนซุ้มไก่ชนเหรอ
ครับเหมือนกัน
อ่า
ถ้าค่ายค่ายค่ายดังกับค่ายดังเจอกันเงี้ย
ในในในราชบุรีมีกี่ค่าย
ผมไม่รู้ว่าผมเพิ่งมาเล่นเมื่อสองสามปีนี้เอง
อ่าเป็นมือ
ผมไม่รู้ว่าใครดังมั้ง
ไม่มีคงมีมีค่ายนะมือสมัครเล่น
เออ แล้วผมมาสมัครเล่นแต่ถ้าลองใครจะติดกับผมก็ผมก็ไปติดด้วย
อ่า
ผมก็มันมีหลานคอยดูว่าเออว่าขานี้แรงไหมเอางัวติดเรางัวเราติดได้ไหม
อ่า
มันก็หลานไปทุกลาน
อ่า
เพราะว่าจะรู้เลยว่าขานี้จะแรงไม่แรง
อ่าวัววัวลานเขาแข่งกันวันวันหนึ่งมีกี่นัดกี่คนกี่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 คู่
ถ้าคาน ถ้าผมจำได้ก็มีสิบสิบสองคู่หรือว่าสิบคู่ ประมาณนี้
สิบคู่
เออบางทีก็จนเช้าอ่ะแค่สิบสิบเอ็ดสิบสองคู่นี้ก็เช้าเหมือนกัน
คู่คู่ ยันเช้าด้วยเหรอ เดี๋ยวทางช่องจะมาทำคลิปการแข่งขันวัวลานที่ราชบุรีมีสนามเหนือสนามใต้
อ่าครับแต่ส่วนมากจะจัดที่เพชรเนี่ย ที่เพชรจะจัดเยอะ
ที่เพชรจะจัดเยอะ
ครับ
เดี๋ยวจะไปเอ้ยเขาจัดลำวงด้วยป่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยมันมีโบราณจริงก็มีไอ้ลำวงเต้น
อ่า
ตอนงัวจะออกอะไรกันนี่แหละผมเขาก็เล่าให้ผมฟังผมก็ไม่รู้หรอกว่ามีจริงไม่มีจริงเขาก็เล่าให้ฟังว่ามันก็ดีเหมือนกันถ้าเราเนี้ย
อ่า อ่า มีคนพอแข่งชนะมีคนมาขอซื้อ
มันก็แล้วแต่อาจจะเขาจะดูสักสองสามไฟต์ก่อนว่ามันยังไง
อ่า
บางทีว่าไอ้นี่เนี่ยจริงหรือว่าดีจริงมันถึงถึงซื้อ
ครับ
งูจะซื้อก็ประมาณแสนหรือเป็นล้านต่อตัวถ้าเขาชอบนะ
คือคือมีคนขายขายได้เป็นตัวเป็นล้าน
อ่ามีนะเมื่อไม่ไม่เท่าไรหรอกเมื่อไม่กี่ปีไม่ไม่ปีนิดๆปีหรือสองปีนี่แหละ
ครับ
น่าจะมีมา แต่ข้าวมาแต่เราก็ไม่รู้ว่า ข้าวนี่เขาซื้อจริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวัวลานนี่มันจะเหมือนวัววัวสวยงามไหมหรือหรือหรือสวยงามด้วยแข็งแรงด้วย
ไม่เกี่ยวครับงูสวยงามคือสวยงาม
อ่า
งูลานคืองูลาน
อ่า
เอา
วัวลานนี่เป็นวัวใช้งาน
งูลานนี่เป็นมันก็เป็นงัวกินกินหญ้ากินอะไรปกติอะไรนี่แหละเหมือนงัวประกวดนั่นแหละเหมือนกัน
ครับ
แต่ถ้าลองเป็นงัวลานนี่มันก็วันไหนออกลานมันก็ต้องปล่อยอด
อ่าทำไม
ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่เข้าใจ
ปล่อยให้อดมันจะได้วิ่งเก่ง
ไม่รู้น่าจะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรงัว
ถ้าคุยถ้าคุยเรื่องวัววัวลานนะครับเซียน ถ้าถ้าคุยเรื่องวัวลานก็แล้วก็หาเห็ดตับตับเห็ดอะไรนะเห็ดนะ
เห็ดเห็ดโคนเห็ดโคน
เห็ดโคนเจ๋ง
เห็ดโคนเห็ดปวกอะ
ตอนนี้มายัง
อย่างอย่างนู้นประมาณตุลาตุลา ปลายปลายต้นต้นกลางกลางตุลาปลายปลายตุลา
คุยได้สองเรื่องนะครับแต่ระหว่างเห็ดโคเห็ดโคนกับเห็ดปวกเห็ดโคนกับวัวลานนี้รู้เรื่องมากกว่า
ก็พอพอรู้มั้งบางทีก็เราไม่รู้เราก็ถามน้องหรือหลานว่า
อ่า ครับ
เป็นไงคู่นี้
นี่ อันนี้ ต่อไปนี้จะเอาพระที่มีอยู่ไปประกวดทุกครั้งไหมทุกนัดไหมถ้าไป
ถ้ามีประกวดผมจะเอาไปทุกทุกนัด
ถ้าใหญ่ชินบัญชรไปแต่ให้ไปเองไม่ไป
ไม่ไป
ไปไม่ถูก
ไม่ถูก
ถ้ามีประกวดก็จะประกวดทุกนัด
ครับ
สำหรับ เอฟ ซี ที่จะที่บอยภูมินออกคลิปหรือโชว์พระในเฟซนะครับ รีบๆซื้อนะครับ ถ้าผ่านงานประกวดโดน
แน่นอนครับ
เพราะคนอื่นรับรองพระแท้ <laughs> คือ
เพราะว่าเราให้คนเช็คแล้วว่าเป็นพระแท้
อ่า
และติดรางวัลอย่างนี้ก็ต้อง มีน้ำจิ้ม สักนิดนึง
จากสองพันจากสองจากสองสามพันเป็นห้าพันเลย
ครับ
แต่ถ้าติดรางวัลนี้หมื่น
แต่ถ้าติดรางวัลที่นี่ก็เป็นหมื่นถ้า
องค์ละหมื่น
ครับองค์ละหมื่นผมบอกเลยว่าองค์ละหมื่นถ้าติดรางวัลที่หนึ่ง ผมเอาองค์ละหมื่น
อ่า
แต่ถ้าลงติดที่สองผมเอาห้าพัน
รางวัล อ่า อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาองค์รองที่ว่าไม่ได้ไป องค์ในเนี้ยที่ไม่ประกวดเงี้ย
อ่า
สามพัน
สามสี่พัน
อ่ะ ประมาณนั้นก็อยู่ประมาณนั้น
ดูตามสภาพความสวยอีก
ครับเพราะมันจะมีองค์รองไงสมมติว่าองค์เนี้ยประกวดได้ที่หนึ่ง สวยแต่องค์รอง น้องๆหน่อยๆน้องๆกลางๆเงี้ย ก็ ลงมา ลงมาถือว่าลงมาราคาลดลงมาเรื่อยๆแล้วแต่ เอ่อชอบว่าจะชอบแบบไหน
ครับ
ถ้าเราชอบแบบติดรางวัลและมีใบไป หมื่นหนึ่งโดนแน่ๆ
ได้เลย โดนแน่ๆ
โดนแน่ๆหมื่นหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่ต้องต่อ
ไม่ต้องต่อครับ
แล้วก็จะลามไปพระชุดอื่นๆที่บอยภูมินมีอยู่ด้วย
ครับ
บอยไปไปประกวดพระบรรยากาศของงานประกวดพระที่บอยนี่รู้สึกไงบ้าง
มันก็ คนมันก็เยอะนะ แล้วมันก็ดีด้วย
อ่า
คือว่าให้ให้เชื่อความมั่นใจว่าพระเราก็มีดี
ครับ
อ่าก็ เนี่ยที่ผมไปเพราะว่าอยากให้ว่าเออให้คนทุกคนที่ว่าเคยคอมเมนต์เมื่อปีกี่ปีกี่ปีมาบอกว่าพระท่าพระจันทร์ จบนะครับพระผมไปติดรางวัลมา
<laughs> ไอคนที่คอมเมนต์คอมเมนต์นะพระเก๊พระท่าพระจันทร์
อ่า ครับ
จบนะครับเพราะติดรางวัลมา เฮ้ยถ้าถ้าถ้ามีแบบนี้หามาขาย
ถ้ามี
ถ้าคุณมีแบบนี้หามาขาย
อ่าถ้าท่านเนื้อวันนี้ห้ามมาขายครับ
ซื้อในราคาท่าพระจันทร์นะเพราะมันเก๊ตามคุณแต่ผมจะไปขายองค์ละหมื่นองค์ละห้าพัน
อ่า ใช่ใช่ใช่ ครับ
นี่นะครับปิดคำปรามาสว่าพระท่าพระจันทร์
ครับ
เพราะรางวัล
ใช่ครับ
นี่นี่ได้รางวัลการประกวดพระมีมุเอ้ยดูส่งคนเดียวถึงได้รางวัลที่หนึ่ง
ผมส่งแค่ห้าองค์เอาเอาแค่นี้ก็พอ
ไม่ใช่หรือบอยส่งอยู่คนเดียว
ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่คนมันเป็นพระสองสามพันคนนะ
อ่า
แต่ก็ไม่รู้ว่าต่อคนส่งกี่องค์
ครับ
หรือว่าเราจะเป็นจะเป็นสวยที่สุดของ ของเราแล้วที่ว่าเข้าประกวด
ครับ ครับ
คนอื่นเลยสู้ไม่ได้
เดี๋ยวนัดหน้าเอาเอามาด้วยนะเอาไปด้วยนะเดี๋ยวจะจะยืมยืมเข้าประกวดหน่อย
ครับ <laughs> ได้ครับได้
ถ้าผมส่งเข้าประกวดนะ ต้องจากหมื่นหนึ่งไม่ได้แล้วต้องสักห้าหมื่น เอาไปเทพส่งเข้าประกวดเลย มีพระอยู่เหลือเยอะไหมบอย
ถ้าถามว่าเยอะไหมก็เยอะมันก็ยังเยอะอยู่อ่ะ
ครับ
ก็ เป็นหลายหลาย ก็เป็นหมื่นนะมั้งประมาณประหมื่นนะ
เป็นหมื่นองค์
อ่าเพราะองค์มันองค์เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเยอะ
ครับ
เราไม่รู้ว่ามันมีพระอะไรมั่งเราต้องเอารวบรวมแล้วมาแยกแยกแยกเอา
ครับ
พอได้ตอนได้ตอนที่ได้มานี่ มันห่อทุ่งมาทีเดียวรวมกันมาเลย
เป็นพระอะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้
คัดให้เหมือนกันเท่านั้น
ครับคัดให้ว่าพระนี่ออกเอ่อก็กุไหนวัดวัดไหนวัดไหนไง
ครับ
พอมาถึงเราเราก็มาถ่ายรูปแค่ดูพระเรียกหลวงพ่ออะไร
ครับ
ว่าวัดไหน
ครับ
อะไรผมรู้แค่นี้พอ
นี่นะครับคนขายพระไม่เป็นพระแต่ได้รางวัล
ครับ
แล้วไอ้ที่ออกคลิปไปแล้วนะครับราคายังคงเดิม
ครับ
แต่ถ้าเอาไปตรวจเมื่อไหร่แล้วครับอย่างต่ำห้าพัน
ครับ
เฮ้ยมีอะไรบ้างที่ออกออกไปแล้วจะบอกอ่าบอย
จำไม่ได้แล้ว มันเยอะเกิน
เฮ้ยพี่บอยช่วยทำมาหากินออกคลิปหน่อยคุยให้เยอะหน่อย ไม่ไม่ช่วยผมพยายามหาเรื่องคุยเรื่องนู่นนี่นั่นนะครับไอ้นี้พิมพ์อะไรก็แยกไม่ออกอีก
ยังครับยังไม่แยก ผมรู้อยู่พิมพ์เดียวไหนเนี่ยผมรู้อยู่พิมพ์เดียว
พิมพ์ พิมพ์แหวกมาก
อ่าพิมพ์ซุ้มประตู
พิมพ์ซุ้มประตู
พิมพ์ซุ้มประตู
รู้อยู่พิมพ์เดียว
ผมรู้อยู่พิมพ์เดียวแหละซุ้มประตู
และพิมพ์อ่า เอ้ยแล้วกรรมการไม่เขาไม่เขียนแล้วพิมพ์อะไร
ทีแรกไอ้ตรงไอ้พิมพ์ไหนที่เราไม่รู้เราไม่เคยเขียนพิมพ์ไปเขาจะเขียนว่าเออนี่โต๊ะไหน คือว่าเลขอะไร
อ่า
อ่าแล้วก็รายการเท่าไหร่เขาก็จะดูขีดที่ตามนี่เราคือว่าเราใส่ให้ปั๊บแล้วก็ให้กรรมการเขียนให้ด้วย
ครับผม
เพราะผมไม่รู้มันเป็นพิมพ์อะไรเขาเรียกพิมพ์อะไรกัน
หรือเขียนหนังสือไม่เป็น
เขียนเป็นแต่ไม่รู้เป็นพิมพ์อะไร
<laughs> ก็กระเซ้าแย่ๆตามภาษาคนขายพระไม่เป็นนะครับว่าคิดว่าคนทำไมมาซื้อพระกระบอก ไอ้นั่นมันขับรถเก๋งมามาเมื่อกี้เนี่ยมาจากชลบุรีเลย
ครับ
ทำไมไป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 หยอดหยอดเสน่ห์มันหรือ หรือยังไง
ก็มันก็ไม่ได้เชิงเท่านี้แล้วคนมันชอบมันเคยมาเอ่อบุญทำบุญใหญ่แล้วมันก็เคยมาแล้วมาเจอพระเรากับพระบ้านนู้นก็เหมือนก็ก็มันก็มันก็สวยเหมือนกัน
ครับ
ก็พระเนี่ยมันก็มาที่ที่เดียวกันแน่นอน
ครับ
เขาก็ต้องมันเชื่อใจเขาเชื่อใจมันว่าเออพระเนี่ยอาจจะเป็นของของปู่ของทวด
ครับ
ของตาของยายอะไรกัน
ครับ
แต่จริงๆแล้วพระผมอะมาอยู่ที่อยุธยาจริงแต่ไม่ได้เอามาจัดใหญ่ เพราะผมก็ได้ไปได้ตอนที่ว่าทำโรงงานผมก็บอกไปแล้วทุกคลิปที่ผมออกไปอ่ะผมก็บอกแล้วพระเนี่ยผมไปเที่ยวมานะไปเที่ยวกันอยุธยา เพื่อนฝูงลงพื้นที่ลงทำงานก็มาไปนั่นก็ไปนั่งกินลงกินเหล้ากับพวกตาพวก พวกยายพวกทวดเขาก็เขาก็เลยเห็นแล้วชอบเราก็เห็นว่าเออพระสวยดีเราก็อยากได้ห้อยสักองค์สององค์ทีนี้พอเราให้เขากินไปอะไรไปมันก็ลามไปไปไม่เอาเอาไปหมดเลยดีฟ้านี่ไปซื้อเหล้ามาให้กูอีกอย่างเงี้ย ส่วนมากจะเป็นแบบนี้ ที่ผมได้ได้มา
ทุกวันนี้ช่วยใหญ่ ทำชุดว่ายน้ำอยู่นี่เป็นไงบ้าง
ก็ ก็ดีก็มันไม่
เสาร์เสาร์อาทิตย์ได้กี่คน
เสาร์อาทิตย์มันก็ได้มันก็พอได้พออยู่ได้นะ
ครับ
เออเมื่อเราไปลงทุนมาเยอะแล้วเราก็ ค่อยๆทยอยเอาทุนกลับขึ้นกลับคืนนะ ก็ก็ดี
นะครับ คือผมพยายามคุยพยายามถามนะครับได้เท่านี้แหละ <laughs> ไอ้และผมชอบนะครับไอ้ที่พวกที่ปรามาดราม่านะครับ ว่าเป็นพระไม้พระดัน สิ่งนี้ยืนยันว่าจบ
จบนะครับเอาแค่เดียวว่าว่านี่นี่คือเอ่อรางวัล นี่คือถ้วยถ้วยรางวัล
นี่คือถ้วยรางวัล ใบรับรอง
ใบรับรองเดี๋ยวตามมา
จบนะครับสำหรับ
จบนะครับสำหรับพวกที่มาปะเอ่อปรามาสว่าพระท่าพระจันทร์
ปรามาส นี่นะครับขอบคุณบอยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะส่งให้ดูพิมพ์พระอีกเที่ยวหนึ่งนะครับเพื่อให้ เอฟ ซี อ่าได้เช่ากันอย่างสบายใจนะครับเพราะไม่เป็นพระทั้งคู่นะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่สนใจพระของบอยภูมินนะครับ ก็ แคปหน้าจอแล้วก็ส่งเบอร์ส่งส่งเบอร์อ่าส่งรูปมา ทาง Facebook เลยนะครับบอยก็จะคัดเลือกแล้วก็จะส่องหรือจะอัดเป็นคลิปสั้น ส่องให้เห็นเนื้อพระอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้พระสมเด็จปิลันนะครับ ขอเป็นพระแท้นะครับ ราคาคุยกันไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ดราม่าพระของบอยภูมินนะครับ คุณต้องบามากกรรมการด้วยนะครับ เพราะกรรมการตัดสินมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สนใจพระของบอยภูมินก็เข้ามา ตามเบอร์โทรศัพท์นี้เลยนะครับ รับเองนะครับ โทรให้เป็นเวลาเวลานิดนึงนะครับ ตีหนึ่งตีสองไม่ต้องโทรมานะครับ สวัสดีครับ